นี่แต่ว่าไม่เหรียญ
เจอดาราบนบิ๊กซีสวัสดีค่ะ
คลิปนะคะ พี่จันจะซื้อหมวกใหม่
<laughs> ไหนดูซีอุ้ยสวยจังเลยทำไมเอาสีขาวล่ะมันจะไม่ดำหรอ ไม่มีสีน้ำตาลหรอ สีชมพูเป็นไง พี่น้องเบิง วันนี้เวทีเราแบบมินิมอลมองลงไปเห็นเวทีพี่น้องเพิ่ง ตอนนี้เราอยู่บน
พี่เบซันพี่จอน
พื้นที่มันแคบไง
อุ้ยหนูมีเต็นท์ไหมเนี่ย
มีเต็นท์หนูอยู่นั่น
เพราะว่าวันนี้หนูจ้างช่างมา
นั่นไงเต็นท์หนูอยู่ท้ายรถนั้นเลยอยู่หน้าเพื่อนเลย
วันนี้หนูจ้างช่าง
มีซาเอาพี่เตยบ้านมาเตะ บ้านมาเตะ
บอค่ะ เพื่อนว่าแฟนมารับไอดอลเท่านั้น
อ๋อ
เราลงคลิปให้ดูนะคะ
กินข้าวหรือยังแม่แม่แหม่มไปใส่
นี่ว่าสิลงไปกิน ไปสัมผัสแล้วเนี่ยนะเอาพอตึง
แล้วเป็นยัง ก็เป็นยัง
ว่าได้เป็นยังค่ะ เพื่อนหิวเข่าแอลมา
โอ้กินแล้วไปนี่
บอค่ะ
กำลังสั่งป่ะนั่นโอ
นี่มุนว่าสิมานวด
้ เอาไปนวด
มันมีเหรียญมา ทอดไปจะ10 นาทีบอ
เอา4 นาที20 บาทน่ะนะอย่านวดดุนปะนั่น
เขามีแต่แบ่งร้อยอ่ะ มี
มันสอดแบงได้ไหมล่ะ มีแต่เหรียญ นี่ไงสอดธนบัตรธนบัตรมีอยู่ เออนั่นแหละสอดเข้าไป มาแม่พี่ไม่นวด ว่าสิมาหาซื้ออย่างเย็นๆกินก็เล่น ขึ้นมาสู่ศูนย์อาหาร
มันจะกะจีวะ จะกันจี
อ่ะนวด เออนวดไป10สอดเข้าไปก่อนจังนอน เลิศนอนฮะนี่
เฮ้ยไปทางไหนเนี่ย
เอาก็นอนไปทำไม
เฮ้ยย่านย่านหัว
เออ เออ ไม่ต้องกลัว เร็วๆสอดเข้าไปเลยสอดเข้าไปก่อนสอดเข้าไปก่อนแล้วค่อยนอน
พี่สาวสอนให้รู้
เออ
เอาเข้ามากินนะ ไอ้
แบ่งเก่าหรือเปล่า กี่แล้วนั่น
เอา
เ
เฮ้ย
ฮ้ย
ป้า
มีแหงบอ ชูนิ้วหน่อยสิ
อุ้ยแกเคแม่ เอาขึ้นมานวด ฟาดมือมาสินี่ ไอ้มันขึ้นมานวด นวด
นวดอะไรมันก็นวดเธอก็นอนลงไปตัว
อยากติ่งแล้วติ่ง
<laughs>
พี่สาวนวดไหม
ไม่พี่จะไปทำงานต่ออยู่ก็จะว่าอยากกินน้ำก็เลยมาหาเย็นๆกิน
ดีนะคะอยู่ใกล้ๆสิได้บริกับพี่เขต อุ้ยไอ้มันนวดแล้วเนี่ย
เออ <laughs> คือสั่น เอาเพชรคือสั่น มาของฟ้าใส่ขึ้นนิ่งอีพิมพ์อยู่
เนาะ
เออหาเพชร
นั่นนั่นนั่น
<laughs> มีความรู้สึกยังไงอะ นวดแล้วนี่
เนี่ย
พี่ไม่เคยนวดสักครั้งเลยนะในชีวิตเนี่ย
นวดแล้วมันแบบ ยืนโดนแล้ว
มันผ่อนคลายเนาะ
ตู
เออ <laughs> เออเออนวดหัวแล้วนวดหัวแล้วล่าสุด
วันนี้จ้างช่างมานะคะ
วันนี้แค่ที่สวยแท้
โอ้มื้อนี้ใส่ชุดม่วงนี่
ชุดม่วงกันบ่ ไอ้ก็สิงามแท้ว่าสู
แต่ว่ามื้อนี้ต้องอบอุ่น
เฮ้ยหัวมาแล้ว
เวทีอบอุ่นมาก
พี่หนูเลิศอยู่พี่จองให้น่ะเลิศเลยแหละ
ใกล้ไหมคะ
ใกล้เวทีเลย
เขาอยู่ไกลกันบ่พี่จาน
ไม่มั่นใจนะว่าตรงไหนแต่น่าจะไม่ติดกันนะ แต่ฮักแพงก็อยู่ใกล้ๆแม่ติ๋มอยู่แต่ฮักแพงก็อยู่คนเดียวนะโดดเดี่ยว อยู่ติดเวทีที่สุด
มีสาวตำรวจไม่มีแฮง
เออนอนจะอะไรผ่อนคลายจักหน่อยลูกพอได้พักผ่อนจักหน่อยเนาะ
มึงนี่มึงนี่
มันสั่น อ่ะกระเป๋าเงินก็ทิ้งไปทั่วทิศเถอะลูก ไปเอาตัว เออหาเขายางมาหยิบเอาที่เรียนทันเขาเนี่ยเอา
เรียนบ่ทันดอก
เออ
เอาเบิดแล้วบ่
บอล่ะ นั่งเครื่องบ่ถือหรือเปล่าบ่เครื่องเพ่งเฮ็ดอยู่ตลอดเวลา <laughs> เริ่มดันแล้วบ่ กดสู้กดสู้
มาแล้วหัวมาแล้วหัวมาแล้วมีหัวแล้ว
เออบีบหัวแล้ว
เอาเลย หนูออกได้บ่นี่
ถ่ายรูปหน่อยหนึ่งแฉะ หนึ่งสอง นวด พอดีมีแฮงเนาะ
เนี่ย
เออ พี่อยากกินชาไข่มุกอยู่ร้านอยู่ทางไหนอ่ะ
นี่เดพี่จอนตัวนี่นะ
ไม่อยากกินตู้อยากกินเป็นแก้วเขาสั่งอยู่ตรงไหนกันมันเป็นที่เป็นแก้วอ่ะ
ตรงนี้แหละค่ะ
ฮะ
นี่มันเป็นแก้ว
ไม่ไม่ไม่ นั่นน่ะ ที่มันเป็นแก้วแบบฝาซีลเลยอ่ะ
นี่แม่นมองนี่แหละตัวนี่แหละ
มันคนละชากัน
แม่
เออ
ร้านแม่
จากบ้านนั่นต่อ
นี่ค่ะ
280 280
ยังไงเราท่านสื่อจะมาพูด
ร้านไหนนี่
นี่มันมีเออพี่จอนคะกำลังอะไร
เท่าไหร่เท่าไหร่
160แม่เราจ่ายแล้วค่าถุง
5 บาทค่ะ4 นาที
แต่ว่าอันมันเขากันไปอยู่
ไม่ได้เลย
เบิ้ง
มันแบ่งไม่เหรียญ
มันแบบดีอีดีแม่
ยังไม่หมดเรื่อง
ไปเกาหลีมาบอก
เออเดี๋ยวจะห้องเรียน
เดี๋ยว
เออมีก็ไม่ไปอยู่บ้านในจังหวัดแล้วมี
พอดีผ่อนคลาย10 นาที
นี่แม่เจ้า สอนเลย เอ้ยเบิ้งเอ้ยเบิ้งมันสั่น
สอดทั้งล่างไหมแม่มองแดงๆอันไหนมองไฟออกกันไหมแมน สอดก็ยังเข้าไปนั่งแย่
ซื้อริ้วซื้อเสื้อผ้าให้เขา
บ่ซื้อ เพื่อนอะไรใกล้ว่าบ่ซื้อ มันใหญ่เดี๋ยวต้องซื้อมันว่าอยู่ด้วย เอ้าคือว่าเขา
มันคลาย
ไม่มันเอาตัว
พี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ หรือช่องจอนนี่ลำเพลินโชว์ Official ค่ะ หมอปล่อยให้น้องเพลินพักผ่อนพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ
นอนเลย
บ๊ายบาย
เอาหัว